เพื่อสร้างความยั่งยืนด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักศึกษาและผู้เรียนทุกกลุ่ม อันเป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยมหิดล บัณฑิตวิทยาลัยได้พัฒนาปรับเปลี่ยน และลดขั้นตอนกระบวนการทำงาน เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้บริการและประสานงานกับส่วนงานและหลักสูตรบัณฑิตศึกษาได้แก่ การทำหลักสูตรบัณฑิตศึกษา การพัฒนากระบวนการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำหลักสูตรใหม่และหลักสูตรปรับปรุง ผ่านแนวคิดการเป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้ควบคุม ด้วยการใช้กลยุทธ์ Plans ได้แก่ Prepare จัดอบรม MUQD X G R O B E Curriculum Development Program แบบมุ่งเน้นผลลัพธ์ Outcome Based Education ตามมาตรฐานของมหาวิทยาลัยมหิดล Lean รวบรวมข้อเสนอแนะทั้งจากฝ่ายเลขาและคณะกรรมการกลั่นกรอง แจ้งให้หลักสูตรทราบในคราวเดียวกัน ทำให้ลดระยะเวลากลั่นกรองหลักสูตร เหลือ สองจุดเจ็ด เดือน Accessible จัดโครงการ Curriculab เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้คำปรึกษา สนับสนุน และช่วยเหลือคณาจารย์และบุคลากร ในการจัดทำหลักสูตรใหม่และหลักสูตรปรับปรุง แบบ One Stop Service ทั้งออนไลน์และ On-site Nurture ส่งเสริมพัฒนาการจัดทำหลักสูตรที่หลากหลายแบบออนไลน์และไฮบริด หลักสูตร Sandbox หลักสูตรกลาง รวมทั้งติดตามและแจ้งเตือนสถานการณ์ดำเนินการของหลักสูตร จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายเครือข่ายความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ Simplify จัดทำข้อมูลในรูปแบบ Infographic Dashboard และ เอฟ เอ คิว เพื่อสนับสนุนข้อมูลที่สำคัญในการจัดทำหลักสูตร การรับสมัครนักศึกษา บัณฑิตวิทยาลัยได้สนับสนุนและให้บริการรับนักศึกษาทั้งชาวไทยและต่างชาติ ในระบบรับนักศึกษาเดียวกัน หากหลักสูตรหรือนักศึกษาต้องการความช่วยเหลือในกระบวนการรับนักศึกษา สามารถติดต่องานรับนักศึกษาได้โดยตรง การเทียบโอนหน่วยกิตและเทียบโอนในรูปแบบต่างๆ บัณฑิตวิทยาลัยสนับสนุนการโอนและเทียบโอนในรูปแบบต่างๆ เช่น แมป ซี และ Micro-Credentials โดยไม่มีเงื่อนไขระยะเวลา และเปิดโอกาสให้หลักสูตรสามารถลดค่าธรรมเนียมเหมาจ่าย ในส่วนที่นักศึกษาได้เรียนมาแล้ว เพื่อให้หลักสูตรตอบสนองให้ผู้เรียนสามารถออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเอง ยืดหยุ่นต่อยอดการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การให้บริการด้านการศึกษา บัณฑิตวิทยาลัย มุ่งเน้นการทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับบริการการศึกษา ให้เป็นมาตรฐานที่สนับสนุนความสำเร็จของทุกคนในมหาวิทยาลัยมหิดลผ่านแนวคิด Serve Supportive Collaboration เปิดรับความคิดเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงการบริการและการทำงานให้ยืดหยุ่น Efficient Communication สร้างช่องทางการสื่อสารที่สะดวกและมีประสิทธิภาพ Resilient Development ส่งเสริมการทำงานในเชิงรุกและพัฒนาทักษะ ผ่านกิจกรรมหรือการอบรม Vibrant Environment สร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตรและเต็มไปด้วยพลัง Evolving Standards ปรับปรุงและพัฒนามาตรฐานการบริการและกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยได้ปรับปรุงและลดขั้นตอนการทำงาน ในด้านการจัดทำคำสั่งเกี่ยวกับโครงร่างวิทยานิพนธ์ เพื่อทำให้การนับภาระการดูแลนักศึกษาของอาจารย์ที่ปรึกษาเริ่มนับจากวันที่แต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาและอนุมัติหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์ ทำให้นักศึกษาสามารถสอบวิทยานิพนธ์ได้เร็วขึ้น การให้บริการด้านภาษา ได้นำรูปแบบการประเมินผลคะแนนที่ดีที่สุด My Best Scores มาใช้กับการประเมินความรู้ภาษาอังกฤษของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับนักศึกษาเข้าใหม่ได้มีการจัดสอบประเมินความรู้ภาษาที่เรียกว่า MU Grad Test Placement Test เพื่อให้รับทราบความสามารถทางภาษาอังกฤษของตนเอง และแนะนำรายวิชาภาษาอังกฤษที่ควรเรียนสำหรับวางแผนจัดการให้ผ่านเกณฑ์ที่ใช้ในการจบการศึกษา นอกจากนี้ยังมีบริการการจัดสอบ MU Grad Test นอกสถานที่ให้กับหลักสูตรในวิทยาเขตต่างๆ ทั้งรูปแบบ On-site และออนไลน์ การสนับสนุนและพัฒนานักศึกษา บัณฑิตวิทยาลัยมีทุนการศึกษาให้นักศึกษาหลายประเภท ตั้งแต่แรกเข้าจนจบการศึกษา โดยในปีนี้จะมีการบริหารจัดการทุนไปตามส่วนงาน เพื่อช่วยในการประชาสัมพันธ์หลักสูตร ซึ่งสามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัย ในเมนูทุนรางวัล โดยขออนุญาตเน้นย้ำ หากนักศึกษาได้รับทุนแล้ว ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ทุนกำหนด ในส่วนของการพัฒนานักศึกษา บัณฑิตวิทยาลัยมีการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาเข้าร่วม โดยนักศึกษาจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมให้ได้ทั้งหมด สี่ ใน แปด Skills เพื่อใช้ในการขอจบ และหากนักศึกษาเข้าร่วม Soft Skills ที่เป็นซีรีส์จะสามารถใช้ขอจบได้ ซึ่งสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทั้งออนไซต์และออนไลน์ บนแพลตฟอร์มของบัณฑิตวิทยาลัย นอกจากนี้บัณฑิตวิทยาลัยยังมีบริการให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพใจ นักศึกษาสามารถลงทะเบียนใช้บริการกับผู้เชี่ยวชาญได้ทั้งทางออนไซต์และออนไลน์ ถ้าหลักสูตรพบสัญญาณว่านักศึกษาต้องการการดูแลทั้งทางสังคม สุขภาพกายและสุขภาพใจ ขอความร่วมมือทางอาจารย์ เจ้าหน้าที่หลักสูตรและนักศึกษาให้ติดต่อทางบัณฑิตวิทยาลัยให้เร็วที่สุด การสนับสนุนการจัดทำแผนงานเพื่อก้าวสู่การบริการอย่างมีคุณภาพ บัณฑิตวิทยาลัยส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำงบประมาณสำหรับบริหารจัดการทางด้านการเงินของหลักสูตร โดยจัดทำแบบฟอร์มที่สะดวกและง่ายต่อการทำงบประมาณอย่างเป็นระบบ เพื่อให้มีงบประมาณสำหรับการดำเนินงานของหลักสูตรอย่างเพียงพอ นอกจากการจัดทำงบประมาณแล้ว ยังได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาระบบสนับสนุนการบริหารจัดการด้านการเงิน เพื่อให้บริการแก่หลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมุ่งเน้นการสื่อสารเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และได้ปรับปรุงกระบวนการเบิกจ่าย ด้วยการนำระบบออนไลน์แบงกิ้งมาใช้เพื่อสนับสนุนการทำธุรกรรมทางการเงินของหลักสูตร ในด้านการบริหารพัสดุ บัณฑิตวิทยาลัยมุ่งมั่นในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยมหิดล โดยหลักสูตรสามารถเข้าร่วมโครงการจัดซื้อรวมบัณฑิตวิทยาลัยและหลักสูตร เพื่อให้สามารถต่อรองราคากับผู้ค้า ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของหลักสูตรได้ บัณฑิตวิทยาลัยได้พัฒนาแพลตฟอร์ม MUCE เพื่อรองรับการบริหารจัดการด้านบัณฑิตศึกษา และการพัฒนานักศึกษาและบุคคลทั่วไป ในการ Reskill Upskill รวมทั้งการเรียนรู้แบบ Lifelong Learning ซึ่งสมัครเรียนง่าย ไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนได้ตลอดเวลา รองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีระบบเก็บสะสมเครดิตและไมโครเครดิต เรียนได้ใบ certificate และสามารถตรวจสอบใบ certificate ได้ สุดท้ายนี้บัณฑิตวิทยาลัยขอขอบคุณทุกส่วนงานที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา และจะขอพัฒนาการประสานงานและการให้บริการของบัณฑิตวิทยาลัยเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับทุกท่าน